คอมเมนต์ดิเด้อ
ปิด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 เออ
รถเร็วนะแต่ป้อมหันช้ามาก
กระตุกมากรถกระตุกมาก
อ่านั้น commander ทำอะไรได้วะ
นั่งสั่งไงพีเตอร์
ก็สปอร์ตเลย
ก็ สปอร์ตเดียว
ใครยังไม่นั่งใครยังไม่นั่งไอ้เหี้ย
ปีเตอร์เหินลูกปีเตอร์เหินลูกไอ้เหี้ย
พี่ลุกทำไมพี่
โอ้
ปีเตอร์ไม่ตูดไอ้เหี้ยโทษโทษ
หมดเลย ว้าวไอสัตว์พยัญวุดตูดกู
ปีเตอร์อย่าไม่ตูดปีเตอร์
เรานิ่ง
กูไม่อยาก
ปีเตอร์อย่าลุกนะ
ๆเราจะตายกันหมด ยินเสียงยิงปืนทางขวา
เนี่ยสีแดงมันยึดใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เฮ้ยข้างหน้า
เอ๊ะว้าเกือบตายยิงจากไหนวะ reload อะไร
ปืนพังเหรอ
พี่พี่โหลด โหลดโหลดปืนหน่อยโหลดปืนโหลดปืนโหลดปืน
ไอ้กำลังโหลดอยู่
ปืนพังปืนพัง ปืนเราพังปืนเราพัง
กูเลยยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
โหลดแล้วโหลดแล้วเก๋เก๋โหลดแล้วโหลดแล้ว
ปืนเราพังใครก็ได้ซ่อมดิ
หน้าแต่หน้ากระบอกเราพังอะพี่
ไอ้เหี้ยมันยิงมา
ยิง อย่ายิงนะ
ยิงเลยยิงเลย ไอ้ยิงเลย
ออกออกออกเลย
หนาอยู่คันเราอะ
ยิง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 
ซ่อมดิวะปืนใหญ่พังวิ
ไม่พังไม่พังเว้ยไม่พัง
มันจริงๆได้แต่มันลดความแม่นยำไหม
ไม่ฟังเหี้ยอะไรชนะลงขึ้นสนิมไหมเนี่ย
ลองยิงยิงยิง
เดี๋ยวผมซ่อมเองเดี๋ยว
ซ่อม
อะไรเจาะได้บ้างวะเนี่ย
ผมซ่อมเอง
พวกมึงทำไมรถถังแม่งวุ่นวาย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เอาลูกไอ้นี่ไอ้ลูกยีดลูกยีดอันที่สามมันออกมาแล้ว
วุ่นวาย
ใครออกมา
มันออกมาแล้ว
ตาย
ดูวุ่นวายชิบหายเลย
กันหน้ามันไม่ยิงไว้วิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
คนขับตายแล้วยิงคนมีเขา
ตายไอ้เหี้ยกูซ่อมไอ้เหี้ย
ระเบิดแล้วใช่ไหมโอ้ย
ไม่สเปคกูเลย
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ไอ้คนขับตายคนขับตาย
ไอ้สัตว์ เป็นสัตว์ตาย
ไปนอนลุกไปฟันแบ็คนอกลุกไปนอน
เดี๋ยวขับรถไปหา
ปิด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 
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ขับไงวะ
กดกดกด E เร่งเครื่องกด E กด E เร่งเกียร์ก่อน
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนยังซ่อมไม่เสร็จเลย
ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว
เอาละ โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ย ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
จากไหนออกออกออนอีเกีย
ไอ้ข้างบนข้างบนมันยิงจากข้างบน
บนนี่เหรอที่ที่หันใช่ไหม
เออตายแล้ว
ช่วยกันด้วย
จีซี
ทำไงดีวะเนี่ย
ไฟไหม้พี่ไฟดับไฟก่อนดับไฟก่อน
ช่วยด้วย กูกำลังตามไอ้เหี้ยกูไว้ใจไม่ออก
ลุกลุกมาดับไฟดิลุกมาดับไฟ เอ้าตายกันหมดเลยมามึงอะไรเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะตบต้องรอดไอ้เหี้ย
มึงใครเนี่ย มึงใครมึงใคร ว้า
สี่คน
ตายแล้ว
พี่แค่ติดธงอ่ะคือกูว่าน่าเราน่าจะตายทันทีไว้เหี้ย
ใครติดโทรวะ
บอกเพื่อนจะได้รู้ไง
ติดกับไม่เชื่อเลย
เอาโอมเดี๋ยวผู้หญิง
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าร้อยร้อยสี่สิบเอ็ดวิ่งมาร้อยเจ็ดสิบแล้วขวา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 
ข้างหน้าข้างหน้า
เอ้ยเอ้ยซิงซิงซิงไม่ได้เลยเยอะ
ขวา
ยิงยิงยิง
ยิง ยิงเออ
ตายตายเฮ้ยตาย มีด้านหน้าอีกป่ะด้านขวา
แม่มองไม่เห็น
มาด้านซ้ายอีกสองคันว่ะ
ข้างหน้านี้ตายตายมีมีมี
ซ้ายซ้ายซ้าย
พี่
ไอสัตว์ผมยิงไม่ได้ยัง
ไอ้ด้านขวายิงมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอย
ตายก็มี
อ้า
เรียบร้อย
โอเคยึดเสร็จละ มึงอย่ายิงกูดิควายเดี๋ยวกูยิงคืนแม่งเลย
ไปไหนดี
จุด A มีคนยิงมา
ไม่
ไม่รู้ยิงจากไหนอ่ะ
เฮ้ย ยิงจากจุดเอมันยิงปีเตอร์นั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่นอ่ะเออมันยิงปีเตอร์อยู่โอ้โหยิงไม่โดนมันไกลเกิน
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
โอ้ยใครว่ารู้สึกเบอร์
ข้างบนเนี่ยนะนั่นนั่นนั่น
อืม
ดีดีพี่ฟอมความมันนะ เฮ้ย
สวย พี่ปีเตอร์ซุ่มได้นะตรงนี้
เออเดี๋ยวกูอยู่แถวนี้แหละ
เออ ดูวิ่งพี่อยากเร็วเลย ที่ร้อยที่ร้อย
มากำลังมากำลังไม่ทัน
ยิง
ยิงคนข้างบนแบบนี้
ยิงเลยพี่ยิงเลย
ตายคนข้างบนตาย คนข้างล่างกำลังลงมา
ยิงเลยพี่
ในคนมันออกมาแล้ว
ช่างมัน
เฮ้ย
เออเออตาย
ล้างล้างล้าง
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
ยิงขี้เลย ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่ไม่เข้าไม่เข้า
โอ้
แต่อีกคันมาอีกคันมา
ย
เฮ้ยคนขับน็อกไอ้เหี้ยคนขับน็อก
ไปเลยเชีย
เอาอย่างนี้
ตาย
เออ
โอ้ไอ้ยันจะหนีก็ตายโอ้เน็ต เราทำให้ รถถังมันแบบโยกหลบได้ไหม
เป็นไงวะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้เหี้ยเข้า กูกระสุนกูก็ตายดิ
โดนระเบิดลูกใหญ่เลย
เรานั่ง
แล้ววินมาหน้าจุ่มดินทำไมวะ
เนี่ยเราเป็นทีมได้นะ
กูจะได้ไม่ต้องโดนยิงข้างหน้าไง
มึงวางไส้เดือนตะเกาะหน้าเลย
ไม่กลัว กูกินไส้เดือนนั่นอะ
เอออาร์ตเดลี่อ่ะ
เกาะไว้นั่นอยู่
วิญญาณอ้าปากเลยเดี๋ยวฟันไปเกาะหิน
วินวินสร้างที่นั่งข้างบนได้ไหมอยากให้สปอตให้อะ
กูโดนยิงอ่ะพี่ทอมไม่กล้า
โอ้โห
อยากเหรอ
ไอ้ดูสิไอ้เอ้ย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 
ตรงไหนตรงไหน
เออ
กูตายคนแรกเลยเหี้ย
เอาตาย
โอ้รถไฟเลยอ่ะ
ตรงกลาง นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ยิงเลยยิงเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เข้าไม่เอ้ยเข้าเข้าอยู่เข้าอยู่พี่
นิกนิกนิก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
รอรอไว้รอมีสอง
พี่
มีสองคันสองคันถอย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 
คันมีสองคัน
ยิงยิงยิง
โว้วะไอ้เหี้ย
พี่พี่เล่นมุมพี่เล่น
ว่าแบบ
ไอ้
พี่เล่นมุมกด
น้ำมันหมด
ถ้าสุดท้ายอ่ะ
ตายครับ
ถ้ามีคำขาวอะไร
ยิว
ยิงไว้ยิงไว้เออ
โว้ว
เราโอ้ชิ
อ๋อ
พี่
โอ้โห
ไม่เล่นมุมกดแล้วพี่ไม่กดไม่ได้
ยิงมันได้ยิงมัน
ผมขอโทษ
โอ้ย
มันมีอีกคันนะไม่โดน
วินแม่งเล่นมุมกดแล้วแม่ง
ตอนสอง
เออพูดจริงดี
มุมกดมันกดไม่ได้ไอ้
โอ้สิ
เอง
คือแม่งมุมกดอ่ะกูไม่เห็นเลยแม่งกดยังไงวะไอ้ที่ไม่
โอ้ย เออ
ไอ้สัตว์เออ
เห็นเลย อีกไม่
ตายมึงตายคนขี่ข้างบนว้ายอย่ารถขับขาหักตาย
เออไอ้พวกตอนนี้จะตามกู
ตายอยู่เลย
จากจุดปีอ่ะได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเราไปเฝ้าด้านหน้ากัน
พี่พี่ข้างหน้าข้างหน้า
ไหนว่าตัวกูไม่ได้อยู่
เล็งไม่โดน
<laughs>
อ๋อ
คูด้วย
ดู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 
เว้ย
เอาติดอะไรวะเนี่ย
ดูดูดู
คิวมานี่คืออะไรวะ
เฮ้ยฆ่าได้ด้วย
อะไรวะ
สวยเขี่ยโคตรโหดเลยพี่ปอม
ฆ่าได้
ถ้าจากระยะนี้
หัว มันต้องออกองศาเอาอะ
หกร้อยสี่สิบเจ็ด
กระสุนมันไปได้ไกลได้เท่าไหร่วะ
พี่ปีเตอร์เอาปืนใหญ่มาใช่ไหม
อะไรนะ
พี่พี่ปีเตอร์ลงมาเอากระสุนสำรองด้วย
อินเลย
เออได้
ว่าหน่อย
ประมาณหกร้อยพี่ให้ยิงอยากยิงจุด A
หกร้อยใช่ไหมจากจุด A จากจากตัวเองที่อยู่ใช่ไหม
จากจากเราจากเราใช่ใช่
จากเราคือหกร้อย
โอ้ยเหี้ย
อ๋อก็พอดีนี่ สูงสูง
เออ
เออแต่แต่มีคนมา
บอล
แต่รถถังเราก็เยอะนะ
คิดแบบว่าเลยเออ
ว้า
ป่าไหม
ไอ้เหี้ยระเบิดทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยฝั่งนั้นแตกแล้วฝั่งนั้นแตกแล้ว
ต้นซอย
อ๋อใครวะ
ตัวกูอยู่นี่
พอผมว่าผม
อ่าระเบิด
เอ้ยได้ได้ได้หนึ่งคนยิงหนึ่งคน
เชี่ยเพื่อนยิงเพื่อน ฝั่งมันก็ยิง
ไม่มีแล้วไม่ไม่มีอะไรยิงแล้ว
เหี้ยจบแล้วสงครามจบนี่
อ้าวไอ้เหี้ยจอดพอดี สนุกดีวะ
เดี๋ยวเปิดมั้ง
เดี๋ยวพอละ
เดี๋ยวเป็นฮอนนั่นแหละ
อิ่มแล้ว